สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะครับวรัญยูวรรณาครูวรัญยูหลานชายค่ะ ตอนนี้กำลังมาสับหน่อไม้ค่ะ สับหน่อไม้ไว้ที่แกงเปิดด้วยค่ะพี่น้อง
สิคั่วไว้
คั่วก่อนดิ
แม่นคั่วก่อนค่อยแกงคั่วให้มันนั่น รสขมมันออก
อ๋อคั่วก่อนแล้วค่อยแกง
คั่วเกลือ
คั่วเกลือแล้วต้มไหมต้มไหม
ให้มันเหลือง อัน ต้มไว้ก็ได้ คั่วแล้วก็เอาน้ำใส่ต้ม
คั่วแล้วก็น้ำใส่ต้มคั่วนี่ใส่เกลือพร้อม
แม่น คั่วใส่เกลือ
แล้วก็จะทำให้ความขมลดลง
แม่น แต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดโดนดอกเพราะว่ามันบ่แม่นหน่อไม้ขม
อ๋อ
มันเป็นหน่อไม้หวานหน่อไม้อันนี้
หน่อไม้หวานเอามาจากนาหน่อไม้หวานนะคะพี่น้องช่วงนี้ฝนตกหน่อไม้ก็กำลังออกเด้อค่ะอยู่นาคูอยู่นาแล้วค่ะอยู่นาครอบครัวคูมพันธุ์แล้วค่ะเนี่ยค่ะหาอยู่หากินตามภาษาบ้านนอกเขาเนี่ยแหละค่ะเก็บผักเก็บมีในไร่ในนาในสวนมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกินเด้อค่ะพี่น้องเด้อซีนอก็กินเบิดได้ครอบครัวแล้วค่ะไอ้ครอบครัวคุมพันก็มี20มี19คนค่ะมี19คน วันนี้ก็ไปรษณีย์เปิดไหมคะวันนี้
เปิดครับ
เดี๋ยวไปส่งคุณพ่อ ไปหาหมอเราก็ไปส่งของให้น้องไม้
น้องไม้สิมาวันที่28
เดี๋ยวเราไปส่งแคบหมูกับ หมูแดดเดียวที่แห้งๆนะ
โอ้
เอาไปให้น้องไม้
ส่งไปแล้วเมื่อวานเนี่ยชุดหนึ่ง
เอาส่งไปอีกก็ได้เพราะว่าที่อยู่สระแก้วก็ไม่ว่างที่จะไปส่งก็คือติดงานสอนค่ะพี่น้องก็เลยว่า กลับมาบ้านค่อยส่งให้น้องไม้ น้องไม้ก็ไปทำงานที่
ปทุม
ปทุมธานีค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะก็เป็นวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงสับหน่อไม้ไว้แกงเปิดด้วยค่ะพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บเนาะ ใส่ใบยะนางหลายๆแม่นบ่ ใบยะนางอยู่บ้านเฮามีบ่
หลังบ้าน
ใบยะนางอยู่หลังบ้านค่ะพี่น้อง ใบยะนางก็อยู่หลังบ้าน บ่ได้ซื้อหยังจากย่างเลยค่ะ ใส่ปลาแดกปลาร้าใส่นี่แหละ เฮ็ด บ้านๆเฮานี่แหละค่ะแกงแบบบ้านๆ ขอบคุณหลายๆเลยนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกกำลังแรงใจเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม กว่าครูวรัญยูจะทำเสร็จก็น่าจะประมาณ6 นาที 6-7 นาทีนั่นแหละค่ะ
อันถือว่าหลายด้วยนะ <laughs> คันปกติเฮียนอื่นเขาบ่กินหลายปานนี้ดอกบ่ฮอด4หน่อดอก
เห็นนี่ใหญ่เด้อค่ะครอบครัวใหญ่
<laughs> เฮียนนี่ใหญ่
<laughs> ครอบครัวใหญ่ยามแลงก็มากินข้าวนำกันยามมื้อเช้าก็กินนำกันตอนเที่ยงก็ไปเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ก็ไปนำกันแล้วค่ะพี่น้อง ครอบครัวกุมพันนะ ไปได้ก็ไปนำกัน
น้องไหมโทรมาเมื่อเช้าว่ากลับบ้าน28นั่น
อ๋อเพราะว่าหยุดยาวใช่ไหม
28ไม่หยุดยาวนะ
อ๋อมิถุนาโอ้เราลืมไปต้องเป็นเดือน
กรกฎาคม
กรกฎาคม ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องครูพันธ์ก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับเทคนิคการสอนภาษาไทยนะคะเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นพ่อครูพันธ์ตุลากันค่ะแล้วก็วิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตามภาษานี่แหละค่ะเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนเก็บผักเก็บมีมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนี่แหละค่ะ แบบบ้านๆเฮานี่แหละค่ะพี่น้อง พ่อครูพันธ์ก็เป็นลูกชาวไร่ชาวนาพ่อก็แม่ก็ทำไร่ทำนาพี่ป้าน้าอาก็ทำไร่ทำนาทำสวนเป็นบ้านนอกธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง อยู่ง่ายกินง่ายแบบพอเพียงวิถีพอเพียงค่ะ ถ้าเรามีความพอเพียง ประหยัดและอดออม เราก็จะ มีอยู่มีกินพอใช้ ดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพี่น้อง พอประมาณ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
อันเส้นใหญ่หลายก็บ่ได้เส้นน้อยหลายก็บ่ได้
เส้นน้อยลายเป็นอย่างค้าแก้ว
เส้นน้อยหลายขาแข้ว
น้อยลายค้าแก้ว
สดลงหูขอ
เส้นใหญ่ลายเป็นใด
เส้นใหญ่หลายอันก็ยำยากขาแข้ว
ยำยากอีกค่ะพี่น้องเอาจัดให้ระดับผู้สูงวัยเนาะ
แม่น
ครอบครัวครูพันธ์เนี่ยมีผู้สูงวัยเยอะค่ะ ก็อยู่
จะอยู่ในกลุ่มผู้สูงวัย
ในขั้นผู้สูงวัยอายุ60ปีค่ะ60ปีขึ้นไปบ่
แม่น มีแม่ยังบ่ถึง60
กำลังที่60ปีกับสองคนนี่แหละค่ะกันยานี่แหละที่ฮอด60ปีเข้าสู่วัยเกษียณนะคะสองคน มีน้องครูพันธ์นะอายุ 58ปีค่ะน้องเตือนใจวรรณา
58
อายุ58ปีค่ะ เป็นน้องสาวครูพันธ์นี่แหละค่ะ สับแป๊บเดียวด้วยค่ะเนี่ยครูวรัญยูเนี่ยหลานชาย สับแป๊บเดียวแสดงว่ามีความเชี่ยวชาญเฮ็ดดูแล้วมั้งเนี่ย ทำบ่อยใช่ไหม
บ่ค่อยได้เฮ็ดหรอก
ไม่ค่อยได้เฮ็ดแต่ว่ามีทักษะในการทำ
คันคิดอยากจั่งสิเฮ็ด
นี่ค่ะพี่น้องสับแป๊บเดียวได้ถาดนึงเลยซีโนด้วยค่ะนี่น้ำแม่หม้อไหวหวานดีลูก
เป็นหน่อไม้หวานหน่อไม้กิมซุง
เป็นน้ำไม้หวาน
กิมซุงสองหน่อเลย
เป็นตาแซ่บเนาะแก มีวิตามินหลายด้วยค่ะหน่อไม้นี่ โอ
แกงเนาะ
้
ใส่ย่านางใส่อัน
เอาไปแกง
บักขาเนาะ <laughs> ใส่บักขาลงไปจากกับในไงนะ
ใส่บักขา <laughs> ชะอมเนาะ เออให้แม่นไอให้กินหอมๆเลยแม่นบ่โอ้ยสุดยอดเด้อค่ะพี่น้องแกงหน่อไม้ใส่บักขาเนี่ย
<laughs> นะฮะเก็บบักขา
เป็นตาแซ่บ แต่ครูผันอยู่โรงเรียนเนี่ยบ่ได้แกงกินแล้วค่ะบ่มีเวลาแกง มีผู้ปกครองนะคะแกงมาให้กินนำโอ้ยขอบคุณผู้ปกครองหลายๆผู้ปกครองก็ดีหลายดูแลครูพร้อมค่ะ หั่นแกงหน่อไม้มาส่งครูพร้อมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อผู้ปกครองก็ได้ มีน้ำใจดีหลายผู้ปกครอง วิภาดาแก้วทาสีค่ะพี่น้อง ผู้ปกครอง โคมพันธ์ป.1 รุ่นที่แล้วค่ะตอนนี้น้องก็ขึ้นป.2 แล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยด้วยค่ะใกล้ยี่แล้วแล้วค่ะพี่น้อง เป็นคลิปสับหน่อไม้เนาะสับหน่อไม้ไว้แกง ขั้นต่อไปครูวรัญยูว่าที่ไปขั่วใส่เกลือขั่วใส่เกลือแล้วก็ต้มไว้เมื่อแลงก็แกงค่ะพี่น้อง
ว่า
ถ้ามาเบิ้งถ้ามากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ แล้วค่ะสับหน่อไม้
เดี๋ยวแล้ว
ขอบคุณมากๆนะคะครูวรัญยูยกขึ้นโชว์สิลูกวรัญยูยกขึ้นโชว์สิ ขอบคุณมากค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ